ใส่ ผงนัวประมาณนี้ เมนูซ่ากันแล้วกันเนาะ นี่กุ้งสดๆเลยสดๆเลยแต่ว่าบีบมะนาวลงไป อื้อหือเนี่ย ใส่ผักไผ่ ผักไผ่หอมด้วนเนาะ อืม เหมาะเหมาะเหมาะ ผักแพรวผักแพรวแล้วก็ อันนี้ก็คือผัก หอมด้วนเนาะหรือว่าใบสะระแหน่ ต้นหอมผักชี แช่น้ำไว้ก่อน แช่น้ำไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคนกะมาเจอกันแล้วนะครับผมกะวันนี้ กะมี เมนูแบบบ้านๆเนาะจะมาทำ กับข้าววันนี้เนาะพอดีสั่ง เอ่อสั่งยายที่เป็น ไปหากุ้งเนาะหากุ้งมากุ้งฝอยเนาะกะวันนี้ได้กุ้งฝอยมานิดหน่อยเนาะ สั่งยายแกตั้งแต่ตอนเช้าแล้วเนาะแกก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ให้นี่ อันเนี้ยของของแท้เลยกุ้งฝอยนะเพราะว่ามัน <laughs> มันน้อยเนาะ มันตัวน้อยเนาะวันนี้จะมา ไม่ใช่ซ่าเนาะแต่ว่าจะทำเป็นตำกุ้งแบบสมัยโบราณเนาะสมัย สมัยที่อ่าพ่อแม่เคยทำให้กินเนาะก็จะเป็นแบบ ตำซ่าแบบ ตำกับปัจจัยเนาะแต่ว่า คล้ายๆแบบกึ่งต่ำกึ่งซ่าเนาะจะเป็นกุ้งฝอยเนาะ จะใช้พวกพริกแห้งเนาะพริกแห้งก็มีหลาย หลายวิธีเนาะบางคนก็ใช้แบบ แบบซ่าแบบ แบบทำเป็นพริกพริกสดใส่อย่างเงี้ยเนาะประมาณใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วอย่างเงี้ยเนาะก็วันนี้จะจะมาทำแบบนั้นเนาะจะทำสูตรแบบบ้านๆเนาะใส่ผักไฟหอมด่วนต้นหอมผักชีเนาะ ก็จะมี อ่ามีตะไคร้มีข่านิดหน่อยแล้วก็มีพริก กระเทียมเนาะพริกกระเทียมแล้วก็มีต้นไอ้เม็ดผักชีเนาะเอาไปคั่วทุกอย่างคั่วไฟก่อนเนาะทำให้มันแบบ กรอบๆหอมๆเนาะแล้วก็มาทำโขลกๆๆๆแล้วก็จี่กะปิเนาะย่างกะปิล่ะ แล้วก็หอมๆเลยเนาะก็ ใส่ผงนัวเห็นน้อยใส่ปลาร้าเห็นน้อยเนี่ย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเลยเนาะสูตรแบบบ้านๆใครจะเอาไปทำตามก็ได้นะครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาชมเนาะ พี ที ไอ เอ็น Channel กินเที่ยวตามรอยวิถีก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันฝากติดตามฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์เด้อกดกดแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม เอาคั่วพริกแห้งก่อนเนาะ พริกแห้งกับไข่มักเผ็ดกับใส่นักน้อยก็ได้ครับผม อันนี้เป็นพริกปลากระยอแท้เลยเนาะนี่ควรไป ควรบะเด็ดละ ขี้คานเด็ดเด้อพี่น้อง <laughs> มันหลายเนาะอ่าประมาณนี้เนาะ คั่วพริกก่อน คั่วแบบให้มันแบบ มันต้องให้มันดำมันต้องให้มันไหม้ครับผมเอาแบบแค่ให้มันแบบพอกรอบๆเนาะคือใกล้จะไหม้ก็พอครับผม ถ้ามันดำไปกับสีสันมันจะบ่ค่อยงามเนาะ เราจะบ่เอาควนออกเนาะการโบราณสมัยก่อน เปิ้นบอกว่ากลิ่นควนพริกนี่ มันมันจะแก้เคล็ดอย่างประมาณนั้นเนาะอย่างนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ บางคนก็ว่าขี้ค้าน
Nope.
พอพริกมันเริ่ม เริ่มจะมีกลิ่นจะมีกลิ่นขึ้นมาแล้วหมายถึงว่ากลิ่นไหม้จะมาแล้วก็ใส่ อ่าเม็ดผักชีลงไปเนาะ ใส่เม็ดผักชีลงไป มันจะได้หอมเนาะได้หอม กลิ่นมันเริ่มมาละกลิ่นจะไหม้มาแล้วก็โอเคขนาดนี้ก็พอดีแล้ว เนาะ นี่ประมาณสีสันเริ่ม จากแดงๆเริ่มจะเป็นออกน้ำตาลละพอน้ำตาลแหมน้อยนึงก็จะเริ่มไหม้แล้วเนี่ยนะ ประมาณนี้ครับผม กระเทียมเขาก็จะมาจี่ไฟเนาะ จะมาแบบ จี่ไฟให้มันหอมๆเนาะ ถ้าเอาบะเผามันก็จะบ่หอมเนาะเพราะว่า มันเหมือนว่าเป็นสูตร เป็นสูตรตายตัวเป็นสูตรที่ คือถ้าเอาใส่ดิบๆอ่ะกลิ่นกลิ่นมันก็ กลิ่นมันก็จะบ่แม่นนะพี่น้องเนาะกลิ่นมันจะไปแหมอย่างเนาะรสชาติก็จะเปลี่ยนไปเลยเนาะ กะปิกะจีตัวเองครับกะจีนี่กะปินี่มันต้องใส่นักเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะปรุงปรุงรสด้วย อ่าปลาลงปลาร้าอาจจะมีความเค็มอย่างเพิ่มขึ้นมาเนาะถ้าใส่เค็มมากปุ๊บมาถ้าเค็มมากๆปุ๊บมันจะเอาคืนยากนะพี่น้องเนาะ ก็ใส่แค่นิดหน่อยให้พอหอมนะ เดี๋ยวรสชาติเดี๋ยวเราไปปรุงเองนะ เนี่ยจะเป็นสูตรเป็นเป็นขั้นตอนวิธีการทำแบบแถวแถวบ้านเนาะแถวแถวบ้านเนาะที่อื่นอาจจะมีส่วนคล้ายหรือว่าบ่เหมือนกับ ลองเอาไปทำได้เนาะก็รสชาตินี่ คือแถวนี้เขานิยมกินกันแบบนี้เนาะก็มีหลากหลายวิธีการทำนะ นี่หอมขาวหรือว่ากระเทียมก็เอามา จี่ไฟคือ อ่าให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นมาแบบนี้เนาะ กะปิก็ กะปิก็ใกล้จะได้แล้วเนาะประมาณนี้ ตะไคร้ใส่ลงไป แล้วก็ ตำให้ละเอียดเลยครับตำให้ละเอียดเลยเนาะ ก็หลังจากที่ ตำ ห้าเครื่องสมุนไพรเนาะตำน้ำพริกเครื่องปรุงอย่างไป ละเอียดแล้วก็เอากะปิ กะปิที่ ที่เราได้ จี่ไฟมกไฟตะกี้เนาะใส่ลงไปเนาะ ตำแล้วก็ ใส่ ผงนัว ผงนัวลงไปนะ แล้วที่ขาดไม่ได้คือ ปลาร้าเนาะปลาร้าใส่ลงไปหน่อย ปลาร้าใส่ลงไปหน่อย ประมาณนี้นะ ใส่ลงไปหน่อยนึงก็คล้ายๆตำนะทุกคนนะแต่ว่า วันนี้ เป็นเมนูซ่ากันแล้วกันเนาะ นี่กุ้งสดๆเลยสดๆเลยแต่ว่า นอกตู้เย็นไว้เนาะนอกตู้เย็นไว้ตั้งแต่เช้าเนาะ ผสมเลยเนี่ยประมาณเนี้ยถ้าต่ำก็คือว่าเอา ใส่ครกถ้ามันตัวใหญ่ๆเนาะเอาใส่ครกแล้วก็ ตำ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 แค่ให้มันละเอียดเนาะ อันนี้ก็เหมือนซ่าเหมือนซ่า อืม ตำกุ้งเนี่ยของกับกุ้งกับของที่เป็นคาวไงนะของคาวต้องแบบ เผ็ดๆเนาะถึงจะลำเนาะอืม อืม เผ็ดนี่เผ็ดแน่แล้วแดงบะลึ่งบะลึ่งนี่นะ เหมาะเหมาะเหมาะ บีบมะนาวลงไป อืมเนี่ยเนี่ย มะนาวลงไป อืมเนาะ ใส่นักก็จะส้มส้มล้ำกับบะล้ำ ใส่สักสองกีบบ่ละ สองกีบแล้วก็ลองชิมพอ อือหือเนาะ พี่น้องเอ้ยกินข้าวแลงเด้อ อืม กินข้าวแลงด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ สามกินหมดแก่นเลย ใส่นักก็จะส้ม อือหือเหมาะ ใส่ผักไผ่ ผักไผ่หอมด้วนเนาะ แล้วก็ต้นหอมเนาะใส่ลงไปเลย เนาะ อือหือ จัดจานแล้วเด้อหิวข้าวละจะกินข้าวแล้วพี่น้อง กินข้าวด้วยกันเด้อนะ อืม เหมาะเหมาะเหมาะมาเด้อมาทุกคนกินข้าวด้วยกันเด้อกับกุ้งเนาะสูตรบ้านๆเนาะนี่นี่นี่ กุ้งมันจะตัวน้อยไปหน่อยนะสูตรนี้จะใช้แบบ พริกแห้งเนาะ พริกแห้งเนาะก็สีสันอาจจะบ่ฉูดฉาดเนาะเหมือน ใช้พริกสดเนาะก็กินข้าวด้วยกันเด้อตำกุ้งเนาะ ผักกับผักแก้มเนาะก็จะมี ผักหน่องเนาะผักหน่องนี่ก็คือยอดกฐินเนาะ มันจะเข้ากันเนาะกินแล้วหวานหวานขนาดเลยเนาะก็ถั่วถั่วแล้วก็มีต้นผักไผ่หอมดวนเนาะหรือว่าสะระแหน่นี่แหละก็ผักแพ้วนี่แหละเนาะ นี่ แล้วก็มีต้มจืดเนาะ กินกับข้าวเหนียวเนาะ มากินข้าวด้วยกันนะครับผม ครับผม กินกับข้าวเหนียวเนาะ อืม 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 ตำกุ้งก็กับ ตำกุ้งแล้วก็น้ำพริกปลาทูนะ กินกับยอดกระถินเนี่ยมันเข้ากันเนาะ อืม เนาะ ล้ำขนาด อืม อืม ก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามามาดูคลิปนะครับผม ก็วันนี้กูก็จะกินข้าวก็จะ มาถึงบ้านก็จะทำกับข้าวเนี่ยก็โอ้โหใช้เวลานาน ก็จะอาบน้ำเนี่ยใช้ทำ แต่วันนี้สูตรตำกุ้งนี่ก็เป็นสูตรแบบบ้านๆเนาะที่ทำกินกันประจำที่บ้านนั่นแหละ ลองไปทำดูเนาะ หวานกินกับยอดกระถินเนี่ย แต่ว่าจะเรียกยอดผักหนองเนาะ ก็ คงจะประมาณนี้เนาะก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันเนาะแล้วก็ คลิปต่อไปจะทำอย่างกับฝากคนติดตามให้กำลังใจด้วยเนาะก็ เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับ